สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิเอะชาแนลยูฮูคือเออป่าหมอกก็ป่าหมอกก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะแล้วก็เลยหนีมา จะไปอยู่ที่นอกโลกแล้วค่ะ ไปศูนย์ควบคุมดาวอังคารค่ะ ว้าวนอกโลกของจริง นอกโลกของแท้ อุ้ยดาวอังคาร ไม่อยากจะเชื่อ ว้าว ว้าว Amazing Amazing มาก มีเครื่องควบคุมด้วยเราไหนลองเลย Amazing มากเลยอ่ะ ควบคุมดาวอังคาร นี่ไง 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 หอสังเกตการไปเร็ว อ้าวไปไม่ได้นี่ มันอยู่ที่ดาวอังคารจริงๆเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้าจะเป็นความจริง มันท่ออะไรอ่ะ หอสังเกตการขึ้นไปไม่ได้ทุกคน มันต้องซื้อไม่มีเงินน่ะ มันก็ไปที่อื่นก่อน ไปสิจ้ะ อะไรอ่ะ มันต่างกันไหมนะ ต่างนะ แต่ว่าอยู่แค่แค่อ้ออยู่แค่เอื้อมมือ โหรู้อย่างนี้ก็ข้ามมาก็ได้ไม่ใช่เลย อ๋อ เป็นท่อเหรอ ท่อนี้ก็เข้าได้ โอเค มันเริ่มตั้งแต่จุดจุดนี้นี่เอง นี่อะไรอ่ะ ห้องอะไรอ่ะ เหมือนห้องผู้ป่วยอ่ะ ใช่ปะ ใช่แน่ๆ ห้องผู้ป่วยอ่ะ ห้องผู้ป่วยที่ดาวอังคารเหรอเนี่ย โอ้โห Amazing Thailand เข้าไม่ได้ เข้าได้ด้วย <laughs> ชั้นสอง ศัลยกรรม คลินิกศัลยกรรมที่ ที่ดาวอังคาร Amazing ศัลยกรรม ฉันไม่อยากศัลยกรรม ฉันแบบ หน้าเดิมฉันก็สวยอยู่แล้ว ฉัน ฉันเป็น ฉันอยากเป็นตัวของตัวเองอะไรอันนี้อะไรอะ X อะไรอะ X ray เหรอ ไม่ใช่ดิ มันอ่านไม่ได้เป็น X ray อะ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นครอบ เป็นห้องแบบ อ๋อ เอาไว้ควบคุม เออ ตรงที่อยู่ห้องนั้นใช่ปะ อืม มันมันเป็นแบบเหมือนโรงพยาบาลนะทุกคน โรงพยาบาลศัลยกรรมอะไรประมาณนั้นอะ Amazing อะ โอ้โห ดาวอังคารสว่างแบบแสบตามาก ไปนี้ดีกว่า อะไรไม่รู้อะเรียกอะไรไม่รู้อะ ไปอันนี้อะไปอันนี้ดีกว่า ไปไหนอะ ว้าว อ๋อ นี่มันเป็นเกี่ยวกับการเกษตร การเกษตรที่ดาวอังคาร เปิดเปิด อืม สวยมากเลยอะไรนะโอ้โห มีกระบองเพชรด้วยจ้า เข้าท่ออีกแล้วอ่ะ ทำไมฉันต้องเข้าท่อไป มีแค่นี้จริงๆเหรอ ลองเข้าท่อนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า มันเชื่อมต่อ หรือว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เป็นการเชื่อมต่อเหรอ โอ้ ใช่ใช่เป็นการเชื่อมต่อ อ๋อ คือแบบสรุปว่ามันคือเชื่อมต่อกันหมดเลยเหรอ ทำไม อี พี วุ่นวายยังเลยทุกคน อ๋อ ศูนย์การแพทย์มาร์ช โอ้ ใช่ ถูกแล้วล่ะ สถานีอวกาศปะ เฮ้ย มันถึงที่ไหนเนี่ย ว้าย <gasps> ทุกคน ทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ อ้าย ทุกคน ตอนนี้อ่ะ เรา เรามาอยู่ที่ เอ่อ อะไรนะ สถานีการบิน ว้าว ไม่ใช่ดิ สถานีอวกาศ Amazing มากเลยทุกคน ดูสิ นี่ทุกคนเห็นโลกป่ะ เนี่ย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 โลก โลก โลกของเราเอง นี่คือโลกของพวกเรานะ เราจะพาไปดู นี่โลกของพวกเราอ่ะ กลัวมาก <laughs> มันน่ากลัวมากเลยนอกอวกาศนี่แบบอ้ายตายอะฉันต้องมาอยู่ตรงนี้อ่ะ แล้วฉันเข้าไปยังไงอ่ะ คือแบบลอยเข้าไปเหรอ ไม่ได้ดิ ต้องเข้ายังไงวะเนี่ย มันเข้ายังไงทุกคน ว้ายตีลังกา เสียว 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 เสียวมากเลย มันขึ้นยังไงอ่ะ มันคือแบบตอนนี้เราแบบเราเหมือนเราว่ายน้ำอยู่เลยทุกคน เราลอยแล้วอ่ะ เรามาอยู่ถึงจุดจุดนี้ได้อย่างไรอ่ะ จะทำผิดอะไรอ่ะทำไมถึงต้องมาอยู่ที่นอกโลก เราไม่ได้ผิดหรอก เราแค่อยากมาอยู่ไม่ใช่หรอ โอ้โห Amazing มากเลยข้างในอ่ะ อยากลองเข้าไปอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ อยากลองอ่ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอ้ย เข้าไม่ได้อ่ะทุกคน คือเราจะอยู่นอกโลกแบบนี้ต่อไปใช่ปะเนี่ย <laughs> อ้ายช่วยด้วย ดูสิโลกมันกว้างมากเลยทุกคนใคร วิ อะไรสีแดงๆ อุกกาบาตเหรอ ฉันไม่สามารถออกห่างจากสถานีอวกาศมากมากเกินไป อุ้ยดูสิ ดูโลกเราสิทุกคน ทุกคน ทุกคนเห็นจุดนั้นว่ามันมันระยิบระยับอะเราอยากไปอะแต่ไปไม่ได้ เนี่ยไปไม่ได้ทุกคนเราอยากไปอะ มันเป็นจุดอะไรไม่รู้มันระยิบระยับอะ นั่นน่ะ มันระยิบระยับอะ เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยเลยอุ้ยมีอะไรอะ ยู เอฟ โอ ใช่หรือเปล่า นั่นไง ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ไม่สามารถจะ โอ้ ยู เอฟ โอ มีของขวัญติดอยู่ตรง ยู เอฟ โอ ด้วยทุกคน ของอะไรเนี่ยแตะไม่ได้เลยแป๊บนึงนะ ต้องเข้าไปใกล้กัน ก็แบบเรามาติดอยู่ตรง ยู เอฟ โอ กดยังไงอะได้อะไรอะ ของจากนอกโลก โอ้โห <laughs> ศาลเช่าฮะ ยู เอฟ โอ มาได้ยังไงก่อนอะฉันไม่เคยเห็นเลย <gasps> ทุกคนมีหุ่นยนต์เอเลี่ยน ใช่เหรอ <laughs> ไม่รู้อะ มาเราสามารถทำอะไรแบบโดแบบนอกนอกโลกได้บ้างอะ ถือโกโปรอะ แล้วก็ ยังไง เฮ้ยมันมันไม่มีแรงโน้มถ่วงไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมัน เฮ้ย ลอยหน่อยสิ ไม่ลอยอ่ะ มันไม่มีแรงโน้มถ่วงไม่ใช่เหรอ ลอย มันไม่ลอยทุกคน ทำไมอ่ะ มันไม่ลอยให้ทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรหรอกช่างเถอะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไป โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย